แม้สถานการณ์ของโรคโควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่ในปัจจุบันทำให้มีการเฝ้าระวังเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อเป็นอย่างมาก อาจมีผลกระทบในการให้บริการของหน่วยกายอุปกรณ์เคลื่อนที่กองออร์โธปิดิกและกายอุปกรณ์ของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกอยู่บ้าง แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคในการปฏิบัติงาน เมื่อภารกิจที่จะต้องทำนั้นคือความหวังและการรอคอยของเหล่าทหารผ่านศึกในพื้นที่ห่างไกล ต่างรอคอยการมาถึงของอวัยวะทดแทนชิ้นใหม่ แทนชิ้นเก่าที่ใช้งานจนผุพังและเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา การเดินทางของทีมกายอุปกรณ์เคลื่อนที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก จึงเริ่มต้นให้บริการอีกครั้งในระหว่างวันที่ 30 มกราคม ถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ด้วยความมุ่งมั่นในการดำเนินภารกิจเพื่อสนับสนุนอวัยวะเสริมและเทียม รวมถึงอุปกรณ์ช่วยสภาพความพิการแก่ทหารผ่านศึกพิการ ที่สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตลำปาง และสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตพิษณุโลก ซึ่งมีทหารผ่านศึกแจ้งความประสงค์เข้ารับบริการรวมทั้งสองเขตดังนี้ สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตลำปาง มีทหารผ่านศึกและครอบครัวมารับบริการจำนวน 115 ราย ประกอบด้วย การให้คำปรึกษาด้านกายอุปกรณ์จำนวน 32 ราย ขอเบิกอุปกรณ์จำนวน 17 ราย ทำขาเทียมจำนวน 34 ราย ทำแขนเทียมจำนวน 2 ราย ให้คำปรึกษาด้านกายภาพบำบัดจำนวน 30 ราย โดยรวมชิ้นงานทั้งหมด 178 ชิ้นงาน สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตพิษณุโลก มีทหารผ่านศึกและครอบครัวมารับบริการจำนวน 32 ราย ประกอบด้วย การให้คำปรึกษาด้านกายอุปกรณ์จำนวน 32 ราย ทำขาเทียมจำนวน 29 ราย ขอเบิกอุปกรณ์ 3 ราย รวมชิ้นงานทั้งหมด 134 ชิ้นงาน รวมอวัยวะเสริมและเทียมที่มามอบทั้งสองเขตดังนี้ ขาเทียมใต้เข่าแกนนอกจำนวน 34 ข้าง ขาเทียมใต้เข่าแกนใน เท้าเทียมชนิดข้อเท้าโยกได้จำนวน 15 ข้าง ขาเทียมใต้เข่าแกนในใช้กับฝ่าเท้า SF จำนวน 3 ข้าง ขาเทียมเหนือเข่าแกนนอกจำนวน 3 ข้าง ขาเทียมเหนือเข่าแกนในใช้กับฝ่าเท้า HA จำนวน 7 ข้าง ขาเทียมข้อเข่าแกนในใช้กับฝ่าเท้าเทียม HF จำนวน 2 ข้าง นอกจากนั้นยังมีอุปกรณ์ช่วยสภาพความพิการ อาทิ รถเข็นนั่งคนพิการ ไม้เท้า ไม้ค้ำยัน วอล์กเกอร์ รองเท้าผ้าใบ และเครื่องช่วยฟังเป็นต้น และยังมีการเยี่ยมผู้ป่วยทหารผ่านศึกที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ซึ่งการตรวจเยี่ยมยังมีแพทย์และนักกายภาพบำบัดไปตรวจรักษาพร้อมแนะนำการดูแลผู้ป่วยอย่างถูกวิธีอีกด้วย เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะแทรกซ้อน การดูแลทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึก ถือเป็นภารกิจหลักขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกที่ได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง
สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตลำปาง มีหน้าที่ให้การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ครอบครัวทหารผ่านศึก และทหารนอกประจำการในพื้นที่จังหวัดแพร่และจังหวัดลำปางจำนวนโดยรวมกว่า 16,000 นาย ทหารผ่านศึกเหล่านี้ส่วนหนึ่งมีร่างกายที่พิการจำเป็นต้องได้รับอุปกรณ์เสริมหรือเทียม เพื่อทดแทนอวัยวะที่สูญเสียไป การที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกได้จัดหน่วยกายอุปกรณ์เคลื่อนที่เพื่อให้บริการในครั้งนี้ยังประโยชน์อย่างยิ่งต่อทหารผ่านศึกที่ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทาง ไปยังกรุงเทพมหานครจำเป็นการลดค่าใช้จ่ายอีกทางหนึ่ง ในนามทหารผ่านศึกกับผมขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึก และทีมงานกายอุปกรณ์เคลื่อนที่ทุกท่าน ที่ช่วยเหลือให้ทหารผ่านศึกเหล่านี้ ได้รับอุปกรณ์ช่วยเหลือ สมดังเจตจำนงยังความปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง และหวังว่าในอนาคตคงจะได้รับบริการเช่นนี้อีก ขอบคุณครับ
ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติภารกิจของทีมแพทย์ นักกายอุปกรณ์ และการเคลื่อนที่ของรถโมบาย กองออร์โธปิดิกและกายอุปกรณ์โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ที่ได้ออกเดินทางไปทั่วทุกภูมิภาค ไม่เพียงแต่มุ่งมั่นในการดูแลตรวจรักษาทหารผ่านศึกพิการทุพพลภาพและครอบครัว โดยให้การบริการจัดทำอวัยวะเสริมและเทียม พร้อมทั้งสนับสนุนอุปกรณ์ช่วยสภาพความพิการ เพื่อสร้างเสริมคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีในการดำรงชีพ อีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ สร้างความภาคภูมิใจในการดำเนินชีวิตอย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีให้แก่ทหารผ่านศึก ผู้ที่ได้ชื่อว่าเสียสละเพื่อบ้านเมืองและประเทศชาติอย่างแท้จริง